แต่ก่อนนี้เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งไม่มีน้ำที่จะใช้สักหยดในในช่วงฤดูหลังการทำนาเนี่ยไม่มีน้ำคิดอยู่อย่างเดียวว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรว่าจะให้มีแหล่งน้ำใช้ตลอดทั้งปีได้มันเจอแต่ความแห้งแล้งไม่น้ำก็ไม่มี ต้นไม้ก็แห้งๆไปอย่างนั้นครับในพื้นที่หลังการทำนาเนี่ย ดูไม่ได้เลย
จากพื้นที่นาแห้งแล้งของแกล้วกล้าบัวศรี บ้านโคกสว่าง หมู่สอง ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี กลายเป็นฮักแพงฮ่องย่านาหนองไผ่ พื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา บนพื้นที่ สิบห้า ไร่
อุบลราชธานีเป็นมหานครแห่งโคกหนองนา ซึ่งเรามี แปลงโคกหนองนา มีจำนวนมากที่สุดของประเทศไทย คือจำนวน ห้าพันสาม แปลง ซึ่งแปลงระดับตำบลหรือว่า ซี โอ เอ็ม จังหวัดอุบลของเรามีทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด แปลง หนึ่งใน เจ็ดสิบเอ็ด แปลงคือแปลงนี้ ซึ่งเป็นของคุณแก้วกล้า ในอนาคตเนี่ยเราก็จะส่งเสริมสนับสนุนให้เป็น แหล่งท่องเที่ยว เพื่อที่จะเป็นสถานที่ ศึกษาดูงาน แล้วก็เป็น แหล่งที่จะรวบรวมผลิตภัณฑ์จากเครือข่ายโคกหนองนาเรานำมาจำหน่ายที่นี่นะครับ
ปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ในการบริหารจัดการพื้นที่ในรูปแบบโคกหนองนา มีการปลูกพืชแบบผสมผสาน จนมีพืชนานาชนิด มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง ส่งผลให้นายแกล้วกล้าบัวศรีสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มั่นคงบนความพอเพียง
การทำฐานเรียนรู้นะคะเก้าฐานเรียนรู้ แปลงนี้นะคะจะใช้ พลังบวรนะคะ บ้านวัดราชการเข้าช่วยนะแปลงนี้จะบอกว่าเป็นแปลงที่พระพาทำจริงๆค่ะ ก็ได้ปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเดินตามรอยเท้าพ่อนะคะ ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ ประสบผลสำเร็จ
มีความสุขกับธรรมได้น้อมนำหลักศาสตร์พระราชาเข้ามาประยุกต์ใช้โดยเฉพาะการสร้างป่าการปลูกป่าห้าระดับนี้ถือว่ามีความภาคภูมิใจมาก
การขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ส่งผลให้พื้นที่แห่งนี้ กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ ใช้พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นแหล่งส่งออกผลผลิตแบบปลอดสาร ช่วยสร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน